เอาอนี่ปอดกลาบสบายดีทุกคนวมืนอ้โพกอลินดาเศร้าเล่าวมืนอวานลินดาสภาทุกคนมาก้อยหอยเนะกินกับนุ่มไยคนนี้ได้หอยได้บางหอยมาเลย่เก็บนะเก็บยูราวมาคนเพราะว่าบายลินดายูติดกับหน่องเนาะลินดาเก็บมานี่ อันนี้ก็คือลวกแล้วเอาตาอบเรียบร้อยเอามาป่านเอกินนดูที่ฟงางไทยทุกคนมาเขาจะมาเริ่มเห็ดกันเลยก้อนอื่นน้องที่หนักก็จะลวกก้อนแล้วเขาก็จะลงไปกินยุธงนาบ้านในเอกันเนะทุกคนป่ะเขามาซอยและลวกทากาานันีน่จะมาซอยหัน่นหัน่นแต่ตัวใหญ่ตัวน้อยแล้วก็ได้แล้วเนาะหอมอ่อยมักง่าทุกคน ไงคือไงว่าตัดเส้นเป็ดตัดเส้นนี่ไง

ฮัตเพเอัเน,นโฮอโลป่ายคุณบอเนี่ยเอากรบาได้สร้างเราทุกคนเพราะว่าอยู่บ้านบบมีสิ่ง พี่อิ่งเขาลวกสุกเลยเนาะแต่ว่าเขาจะลวกอื้นให้มันสุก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 เนาะไอเอ,อท่ไปคือบังหอม ซื้อบาหโองมาให้อซองเนาะซองม,มายูซองม,มายูไทยเพื่อเปลี่ยนเพื่อเปลี่ยนไปได้เนาะจะได้มายูมาทำงานทำงานเป็นแม่ครัวแม่ครัวร้านอาหารหมูตุ้มจ้าค่ะ นุ่มไทยกินก้อยหอยสูตรสาวลาวได้เลยเออเป็นหอยเนาะหอยที่ได้มาจากลาวเลยได้นี่หอยลาวจะมากกว่าหอยลาวไม่เคยกินจากเทือบไม่อยากกินหมอหอยลาวไอ้อยากจะชิมแต่เรมีโอกาสได้ชิมจากเทือกลาว่าเป็นแังไงแบบนี้สาวลาวนุ่มไทยเนาะจะมาเฮ็ดก้อยหอยนี่มาเริ่มกันเลยแบบนี้ได้หรอแมนแบบนี้เลยเนาะทุกคนฟาดแซ่บตาใจ ซิมสิมกอน,นได้ปะได้ซิมไผ่ราวบึงนะดีนะ่น้อเอาหอยหายหอยราวให้ทุกคนหอยราวก็นุ่มดีเออแล้วกลมกลมแล้วไม่มีขนเท่าไหร่เนะเออเอ้ยจอดกับพี่น้องโอ้หวานภาพประกาศน้องหวานแน่นอนนะแล้วเขาก็จะมาใส่อ่ข้าขวคั่วข้าขวคั่วลงไปนี่ อ่ะดินดาอ้ะซอยพักใส่เอ๋ใส่พักบ่แมนใส่จังไหนซอยใส่เลยอยนี่ไหนเลยอันบ่แมนใส่เบิดเลยบ่นี่ใส่เบิดเลยแเราได้ใส่ทังไหนบ้านี่ฮะซอยพักเราดินดาใส่ทังไหนซอยพักแล้วกะใส่พริกลงไปอันนี้ทางเขื่อเป็นตาแซ่บพี่น้องอันนี้คือได้หอยมาจากประเทศลาวเนาะใส่ผงนัวหลายๆ ใส่หลายๆเนาะใส่หลายเสียบหลายเนาะแมนระวังท่านุ่มไทยของเฮาเนาะซอยซอยอย่างซอยหอมซอยหอยซอยหอมซอยหอยลินดากจะมาใส่นี่เลยทุกคนอันนี้ก็จะเป็นมากเผ็ดมาจากฟางลาวคือกัรนี่ใส่ลงไปกินเผ็ดได้บ่อยเอ่ได้ครับลินดากินไดแต่มาได้ครับ ตก็แบบบวมเบิงเลยอันนี้แหละใส่ใส่ลงไปแล้วก็ใส่หอมลงไปใส่หอมลงไปแม่ใส่เล่นบ่ใส่เลยสูตรอินเดีย yup. ส um, ูตรอินเดียแม่แล้วนี่หน่ะคือบอสอนมาเก๋กระบอกว่าสูตรอินเดียนี่แต่ะบอสอเอาไหมแล้วก็ใส่มักนาลงไปใส่มะนาวลงไป เอาสื้อโอ้ยง่ายเอาเจอแลงวมึคุณนดีทำเลยม่นทายใส่มินทายใส่ไม่อย่างเขาก็กินแบบดีเลยยูคอินเดียเขาก็กินแบบสีแสดงว่าไปเที่ยวอินเดียไหมเนาะเอาเบื้องคลิปเดี๋ยวในโทรศัพท์เนาะไม่แห้ะโอเค เฮ้ยเอาอ้ยเฮ้ยเอ็นดาไม่อย่างเขากินเขากินแม่มี้หละไอเอ๋ยยุปายุดงนะยุธงไห้ทงนะคือเกาที่นองเอาแล้วไอเอ๋ยซิมเอาได้ป่าเขาอิมละเอาเเอาเลยซิมเบ่งป๊าเอา ไม่อยอ่ะฮะใครมาเสร็จ่ะอื่มอืมอร่อยคือแซ่บอ่ะอืมอืมคุ้มก่องิพพี่รองต้องกินแบบนี้ ก็ินเดียอ่ะใช่อืมตอนกินอ่ะได้อยู่อ่ะคือกว่าว่าเด็กแน่งเลยอืมพี่เด็กนะ่ะหรอเมื่ออื่นเขาจะพาลุงแป้มากินอ่ะอืม แซ่บบบเผ็ดฮะแซ่บบบเผ็ดแซ่บบบเผ็ดอือกรับดีมันพอดีคือวันยำบุกข้าวเนื้อกินน้ำตามได้ไหมได้อือทุกคนมังห,ยหอยแซ่บๆอยเหรอตัวเอง มันกินละจะบบโอมเห็นไหมอือร่าเขาจะกินกา้วแบบนี้ okay, คน,น,บบนุ่มไ<อ>ทายเคยกินบ่บ่เคยกินแบบนี้เยอเลยไม่บบเคยกินเนาะหรว่าครั้งแรกเลยกลิ่แบบนี้เขากินแบบนี้จะรอดอะไรอยู่ร้านะนะกินซุ้มกันบก่กลิ่นเขปาปลาแมนอืมน,นัวนัว เดี๋ยวเริ่อหน้าจะหาเมนูเนาะมาให้นุ่มไทยอีกครับนุ่มเมนูเป็นเมนูเป็นบ้านอันนี้หอยหลางบ้านนะทุกคนหอยหลางบ้านอืมแซ่บค่ะว่าต้องซยนะอยเนาะต้องซอยเลยเนาะม,มาลองดูอยากให้ลอง เหมือนกับเราอยู่อินเดียเลยครับตอนนี้แต่เชียงก็จะดังๆหน่อยนะครับเห็นปะอินเดียนะจุดแดนแข็งนี่หังบ่มีแก่จกังไหมเป็นแบบวีแต่แบบก็กินเสซจแทเอาฮะกินเสซจเชียงแดาเอา ไหลาชาวลาเขากินกันเบนย้งลงไอ่กุ้งมากไปเลยหอยลาวนี่จังไดนหอยลาวนี่เนี่ยนุ่มมไม่มีขนไม่ไม่มีหนวดไง ืมอร่อยอ่ะแต่ดา <laughs> <laughs> ่าเนาะมีแล้วปะคือเหมือนไทยป้ไม่ไม่ค่อยเหมือนกันเท่าไหร่นะ <c oughs> เพราะมันยูนหน่องเลย,นยนนเนี้ยยูหน่นหองเนาะเอาแบบนี้ดีเลยนอน<ม>ลยคุยพี่น้อง Notes หวั格เป็นมีแซกหัด i e n d อร่อยถ้าบร่งน้าตรงหน้าจะ wła жд ้กินอย่างคยกินอะๆเชียงควงบ่ะใช่เรกินบ่ะ มันเพื่อหมอ,อมก็คงว่าจะให้ได้ไผ่หอมชาวไทกินอินเดียเขากินเจียงปันนี่ตีึมาเจียงปันนี่ตีตอือ่บจังพีน่น้องเพิ่งแต่สรุปเลยลพี่น้องข้างัเต็มจานเลยกินไปเรื่อยๆจนเดียสัมนียลรสาติดินดาบอาให้พี่น้องข้างกัว่าเป็นยังไงส้มหวานอือ หวานหอยอซ่มืนาหวานหอยอเผ็ดมาเผ็ดล้วก็ได้กินหอมของเผ็ดบอกเผ็ดักหอมจะเค็มสีมือแม่เอ้เขาเม็นเต้ากิงไงเทมิ่คลิปหนดินาสีผ้าเผ็ดยังหนาสีอยน้ำอ้ายโดนปะโดนจังมือกา่า ยูเป็นทิศได้บ้างหอยูจวนพัดสอร์ตเมื่ออายุเออไอดีใจหลายจวนพาัดสะบัดก็ต้องกลับลาวแล้วจึงกลับเห็นมาฟ้ากคือผนคนอุ้มน้องแล้วคุณบอกก็เดนกกำลังสิโตกิดเราดมยิ้มหลายยิ้มแล้วเนาะแมนกระเพาะขึ้นอี้มริ้วเหมือนเนียบคือหมดหลายเลยแซ่บพี่น้องถ่ายอยู่น้ำขึ้เก่าจะได้เบิ่งใบบัวไหลแับพี่น้องขึ้นกินทั้งกรงไม้เลยบ้เปล่าเอา คลิปหนาเล่นด่าร้องว่าจะไม่เพียนแบบไหนละกันพายคลิปใม่พิล้องเข้าบิึงในในความรู้สึกแมนอยากทำแบบไหนมีเมนูอะไรแปลกๆมาไหมมีหลายครับแต่ข้ามด้านบ่ได้ข้ามด้านบ่ไดพอดีเสิจับมันก็เลยเอาเอาจะไปพอมาหอยแหละจะกระซิหาเนียวแปลกๆขันแม่นเอาขาหมาตดิแม่ไช่กับพกากินน้ำขื้นกันขันแม่นเอาฟุตซูโมนั้น มันจะถึงจับที่หาเนวอันมาป่านจะกินอีกครับไม่นู่ร่าสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณเนาะพี่น้องที่เป็นรับชมแล้วก็ขอบคุณน้องดินดาด้วยที่ทําอาหารอร่อยๆนะครับที่หลังไม่ต้องใส่น้ําปลานะถ้าถ้าจะรู้ว่าจะทําแบบนี้นะกินแบบนี้เนาะแบบบ้านๆครับเอ้ยครับก็ขอบคุณพี่น้องต่างกันยังไม่พอ อ๋อลินดาเฮ้ยกับพ yes> ี่น้องจอกันเลยเนี่ยน้ำก่อนน้ำก่อนเห็นป่ะยังรสชาติอยู่จะฝากนะทุกคนฝากว่าภายที่เบื้องทางบ้านแล้วยังมากินอับเผาก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยครับหรือว่าอยากกินเมนูใดแป๊กๆอยู่ที่ฟังเราถ้าข้ามาบัได้ลินดาจะให้เอข้ามไปกินยูพุนน์นอทุกคนได้เลยครับได้เลย เมื่อนี้กับครอบอบครอบใจทุกคนที่เข้ามาเบื้องและเข้ามาติดตามรับชมครับกับเมนูก้อยหอยราวมือนี้โดนแซ่บลลยเตรียมซิมให้สิบคะแนนครับให้เบื้องกับครอบใจทุกคนเด้อครอบใจครอบอบครอบใจทุกคนละกันฝากติดตามลินดาสาวลาวและกับไออทีมงานบ้านนาเด้อทุกคนมื่อนี้ลาไปก่อนบ๊ายบาย